สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับสัมมนาสุดพิเศษของทาง Global Investing นะคะนำโดยคุณธนรัตน์อิสรกุล ผู้อำนวยการสายงานวิจัยนะคะ หรือว่าพี่เอกของเราเนี่ยค่ะเป็นผู้
ครับอ่า
อ่า
เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์เทคนิคของทางหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
ครับผม
และพบกับคุณลัสลันนะคะธนภัยสารกิจ
ครับ
ผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing ของเรานั่นเองค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
ครับอืม
กลยุทธ์เทรดเทคนิค
ใช้เทคนิค
อ่าใช้ได้กับตลาดหุ้นสหรัฐไหม
อืม
เดี๋ยวเริ่มได้นะคะ ก็อยากจะให้พี่เอกเนี่ยช่วยอธิบายนะคะว่า
ได้ครับ อ่า
อ่า
ได้ครับ
ทฤษฎี เทคนิคกราฟเทคนิคเนี่ยดูยังไง
อืม
มีอะไรที่เรานักลงทุนควรจะรู้บ้างค่ะ
เทคนิคนี่คืออะไรนะครับ
อ่า
ความหมายคือเทคนิคเนี่ยคือจะเป็นมองรูปแบบของตัวกราฟเป็นหลัก
อืม
นะครับเดี๋ยวเอิร์ธอาจจะมาเสริมในเรื่องตัวพื้นฐาน
ครับ
ของในแง่ตัวหุ้นแล้วก็ตลาดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าในแง่เทคนิคนะครับเขาเรียกว่าจะเป็นนิยาม
อืม
นะครับของเทคนิคนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเขาบอกว่า the market dis discount everything นะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสะท้อนไปกับในส่วนตัวราคาละเรื่องที่สองบอกว่า price move in trend ก็คือราคาเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปตามแนวโน้ม
เดิม
จนกว่าใช่ครับแนวโน้มเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
อันที่สามเขาเรียกว่าตัว history trend to repeat itself อย่างที่เอิร์ธบอกไปว่าพฤติกรรมหรือรูปแบบหุ้นในอดีตเนี่ยนะครับสามารถจะบ่งบอกพฤติกรรมในอนาคตได้ ซึ่งตอนแรกผมก็เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
แต่พอปรากฏว่าลองไปเรียนรู้นะครับลองไปศึกษาหรือว่าลองแม้กระทั่ง back test ข้อมูลในอดีต แล้วก็มาเทียบข้อมูลปัจจุบันเนี่ยหลายครั้งด้วยกันครับ
อืม
ที่เราสังเกตดูว่าข้อมูลในอดีตสามารถใช้ได้เลย
ครับ อย่าง Facebook เนี่ยวันวันหนึ่งแค่
ใช่ครับ
Facebook หุ้นตัวเดียวนะครับ
อืม
มูลค่าซื้อขายหุ้น Facebook วันหนึ่งเนี่ยสองแสนล้านกว่า ใหญ่กว่าตลาดหุ้นไทยสี่เท่าห้าเท่าทั้งตลาดเลยเพราะเรื่องนี้ผมก็ที่ที่ไปอ่านมันเขาก็บอกว่าโอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่
อืม ครับ
การที่การที่จะมีเกิด market manipulation ในแง่ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยทำได้ยากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ในแง่ของการใช้เรื่องของภาพเทคนิคเนี่ย การใช้กับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย
อาจจะมีความแม่นยำนะ
อาจจะ แม่นยำมากกว่า
ใช่ครับ
พี่เอกเห็นด้วยไหมเรื่องประเด็นนี้
เห็นด้วยครับ ใช่ครับ เพราะว่าจากการที่จะมาควบคุมราคาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมักจะเป็นหุ้นขนาดเล็กๆแหละนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็คนที่เป็นรายใหญ่เนี่ยมันสามารถจะควบคุมราคาได้
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ market cap ใหญ่เนี่ยโอ้โหการคุมราคาเนี่ยทำได้ยาก
ครับ
ผมคิดว่าคนยากมากๆแหละ
อืมเพราะจริงๆแล้วเรื่องของการหัวใจของการวิเคราะห์ที่จริงๆวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี้ยก็ต้องบอกว่าโอ้เอาไปใช้กับตลาดหุ้นสหรัฐได้เต็มๆเลยนะ
นะอืม ครับ ได้ดีเลย
ได้ดีเลยนะแต่ถ้าดูจาก
อืม
ชาร์ตที่พี่เอกทำ back test มาให้พวกเราดูเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนกับจะสรุปได้เลยนะว่าโอ้โหไอ้ moving average เนี่ยเป็นเครื่องมือที่โอ้โหเห็นผลดีที่สุด
เป็นผลดีที่สุดใช่
ดีที่สุด
ใช่
Bollinger Band นี่ที่โอ้โหผมชอบใช้เหมือนกันนะโอ้นี่อยู่ท้ายหมดเลยนะ
<chuckles> เหรอครับ <chuckles>
อย่างนี้เดี๋ยวต้องต้องตัดออกแล้ว Bollinger Band นะครับไม่ใช้แล้วหรือว่าอย่างเอ็ม
ใช่ ครับ
เอ ซี ดี เองจริงก็ยังได้ผลเนี่ยน้อยกว่า moving average
ถูกต้องครับอืม
ถูกไหมฮะ อย่างนี้แปลว่าเราเราก็ได้ได้ไอเดียเลยนะว่าโถถ้าเราจะใช้ วัดผลดาวโจนส์เนี่ยโอ้เราต้องใช้ moving average ดีที่สุดอันนี้อันแรกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆ
โอ้
เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอันเนี่ยก็จะมีจุดดีนะ
อืมครับ
แล้วก็จุดเสียใช่ไหมครับ อย่างเช่น moving average เนี่ยอาจจะมีจุดดีคือว่าถ้าสมมติตลาดเป็นเทรนด์เมื่อไหร่เนี่ยครับก็แปลว่าถ้าใช้เครื่องมือนี้จะจับสัญญาณได้ดีเลย
ครับ ครับ
ในทางกลับกันครับ
อืม
ถ้าตลาดไม่เป็นเทรนด์ล่ะ
ครับ
เป็น sideway ด้านข้างเนี่ยนักลงทุนบางท่านอาจไปใช้เนี่ยอาจจะบอกโอ๊ยทำไมไหนบอกว่ามันแม่นจังเลยนะ
อืมอืม
แต่ทำไมใช้ปุ๊บเนี่ยอาจจะเอ้ยไม่เห็นจะกำไรเลยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีจุดดีจุดเสียเอาว่ารอบนี้นะครับ
ครับ <laughs> เออจริงอะ
ถ้าเรามอง cycle หรือว่าโครงสร้างตัวตลาดหุ้นออก
อืม ครับ
แล้วจับสัญญาณด้วยเครื่องมือเครื่องไม้มือเทคนิคถูกด้วยเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าจะสร้างกำไรได้ไม่ยากเลย
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะในส่วนตัว อี เอ็ม เอ ครับ อี เอ็ม เอ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า exponential moving average
อืม
นะครับ จะเป็นการคำนวณราคาเฉลี่ย แต่เราจะให้น้ำหนักกับวันสุดท้ายของมัน มันเลยออกมาเป็นค่าตัว
อืม
อี เอ็ม เอ นั่นเองถูกต้อง
แต่ที่พี่เอบอกว่า Expo เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบคือไอ้สิบวันเนี้ยเราให้น้ำหนักกับวันท้ายๆอ่ะคือเอาเอาเอาถ่วงน้ำหนักอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเอาวันที่หนึ่ง
วันท้ายใช่ อืม
สอง สาม สี่ ห้าไอ้วันท้ายๆเนี่ยเราคูณเป็นน้ำหนักเนี่ยให้สูงกว่าวันแรก
ถ่วงมากหน่อย ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบ simple เนี่ยโอ้มันเฉลี่ยเท่ากันเลยแล้วที่พี่เอกแนะนำก็คือว่า
เท่ากันหมดเลยครับ
Expo เนี่ย
อืม
ใช้ดีกว่า
sideway ก็จะเป็นการออกข้าง ซึ่งอย่างที่เรียนไปตอนเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเป็น sideway ออกข้างเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจะขาดความแม่นยำครับ อันนี้จะเป็นจุดเสียนั่นเอง
อืม ก็คือสรุปง่ายๆว่าถ้าให้เลือกในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยครับไอตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
moving average เนี่ยเป็น
อืม
indicator ที่ใช้งานได้ดีที่สุด
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ indicator ที่ใช้งานได้ดีเนี่ยก็ต้องเลือกช่วงด้วยเหมือนกัน
เลือกช่วงใช่
คือถ้าเป็นช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นอันนี้เราดู buy signal เนี้ยใช้ได้ผลดี
ครับ
ถ้าเป็นช่วงตลาดขาลงเราใช้ sell signal อันนี้ก็หรือ death cross เนี่ยใช้ผลดีแต่ถ้าเป็นตลาด
ใช้ได้
sideway เนี่ยโอ้โหผู้ไม่อาจจะไม่ไม่เหมาะคำถามว่าถ้า sideway เราจะใช้ indicator อะไรดี
อ่า นี่เป็นคำถามที่ดีนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ sideway เนี่ยจริงๆผมก็จะเลือกเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน match
อืม
กับในส่วนของตัวโครงสร้างที่เป็น sideway
ครับ
อาจจะใช้ตัว Bollinger Band ก็ได้นะ
อ๋อที่เมื่อกี้แบบอยู่ท้ายสุดนะ
เพราะว่าเป็น band อ่าท้ายสุดเลย
<laughs> เอามาใช้ช่วง sideway ได้
พอเป็นเทรนด์ไปอยู่ท้ายสุดเลย แต่พอถ้าตลาดเป็น
โอเค
sideway เนี่ย Bollinger Band อาจจะกลับมาอยู่ด้านบนก็ได้ จะเป็นเครื่องมือที่อาจจะมีความแม่นยำมากกว่าก็ได้
อ๋อ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์เด็ดของเราในวันนี้นะคะว่า
ครับ
สัญญาณเทคนิคหุ้นสหรัฐตัวไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างไปก็จะเป็น
ตัว
Starbucks นั่นเองค่ะ
อ๋
อ่
กาแฟที่ทุกคน
อ
าโอ้โห
ชื่นชอบนะคะ
หลังๆเห็นมีโปรโมชั่นนะหนึ่งอะไรนะหนึ่งแถมหนึ่งบ่อยเหมือนกันนะ
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เมนูใหม่
<laughs> ขายดีเลยครับช่วงที่ผ่านมานะอะไร
เวลาหนึ่งโอ้โหคิวยาวเลยนะหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
อ่ะโอเคครับมามองหุ้นสักโอ้โหอันนี้
อ่า
อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ จุดที่กำลังเกิดเลยเกิดอะไรขึ้นนะฮะที่เราบอกไปว่าเวลาเส้นค่าเฉลี่ยที่มันมีการ
ครับ
cross กันขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหโอ้ย
มันจะแสดงอ่าใช่
ตรงนี้พอดีเลยนี่โอ้โห
มันจะบ่งชี้ว่าจะเป็นตำแหน่งของการเปลี่ยนเทรนนะตัดขึ้นไปเนี่ย
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปรากฏว่าโหนมุก search มาเนี่ยพอดีเป๊ะเลยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าโครงสร้างตัวหุ้น Starbucks เนี่ยกำลัง
อืม
จะเปลี่ยนโครงสร้างจากเส้นค่าเฉลี่ย
เขาเรียกว่า golden cross ใช่ไหม
Golden Cross ใช่ใช่
อ๋อ นี่ก็คือแปลว่าดูอย่างนี้นี่ Starbucks นี่ซื้อตรงนี้ได้เลยถูกไหม
โอ้โห สัญญาณกำลังมาละใช่
ต้องซื้อตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับซื้อตรงนี้เลยสัญญาณเกิดละนี่ไงครับ
ซื้อตรงนี้เลยนะครับโอเค
ใช่
สรุปนิดนึงว่าในภาพตรงนี้ที่ที่ทางพี่เอกแล้วก็ทั้งทางเราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า
ครับอืม
ตลาดหุ้นสหรัฐเองจริงๆเนี่ยใช้สัญญาณเทคนิคได้นะ แล้วก็
ได้
สัญญาณเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยใช้ได้ดีกว่าตลาดหุ้นไทยด้วยซ้ำเพราะด้วยความที่ตลาดเขาเนี่ยมีความใหญ่
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆโอกาสที่จะเกิด false signal เนี่ยก็น้อยกว่าตลาดหุ้นไทยที่ปริมาณซื้อขายค่อนข้างน้อย
อืมครับ
และอาจจะเกิด market manipulation หรือว่าการทำราคาได้มากกว่าเพราะจริงๆแล้วในแง่ของภาพตลาดหุ้นสหรัฐจริงๆ การใช้เครื่องมือทางเทคนิคมาช่วยเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เสริมอะทำให้เราสามารถลงทุนได้ได้ดีขึ้น หาจุดรับจุดซื้อแล้วก็จริงๆ มันเป็นเรื่องของการเรียกว่าอะไร money management ใช่ไหมพี่เอกที่เราคุยกันตอนต้นว่า
ใช่
สมมุติถ้าลงตัดมีสัญญาณขายมาหลุด
อืม
เราก็ต้องตั้งจุด stop loss ไว้ เพื่อที่ว่าเรา limit ความเสี่ยงขาลงของเราเหมือนกันอาจจะ
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ที่พี่เอกว่าเมื่อกี้
ครับ
นะครับก็เป็นอะไรที่เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยก็มาช่วยในแง่ของการลงทุนได้ดีนะ
ท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่เอกนะคะแล้วก็พี่เอิร์ธนะคะ
ครับยินดีจ้ะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้นักลงทุนในงานสัมมนาสุดพิเศษครั้งนี้นะคะก็
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะที่ที่มาฟังเรานะครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่
แล้วก็จริงๆเราอาจจะมีสัมมนาพิเศษอีกเดือนหน้ามีอีกไหมน้องนุกยับนิดนึงเรื่องอะไร
สัมมนา ครั้งต่อไป อันนี้ก็ อืมตลาดเอ่อยังไม่บอกดีกว่าค่ะไว้รอลุ้นกันนะคะ
ยังยังไม่บอกเหรอ
แต่ผมได้ข่าวแล้วโอ้โหเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก
ว่า ค่ะ
อ่า
แต่ต้องอุบไว้นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน
น่าสนใจมาก ครับ